แกงขี้เห็ด ต้มขี้เห็ด ต้มขี้เหล็กฝรั่งจ้า สิแกงเสิร์ฟหูหมูจ้า ต้มแล้ว ต้มแล้ว เอาจักสามน้ำเนาะ ค่ะ ต้มละ จะต้มใส่หูหมูจ้า แกงใส่หูหมู ต้มก่อนจ้า เตรียมแล้วจ้า หูหมูจ้า หั่นเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวให้ผักขี้เหล็กไอ้อันนั้นก่อนนะพี่น้องเนาะ กำลังเดือดจ้ะ ต้มได้น้ำหนึ่งแล้ว ต้มสักสามน้ำพอ ต่อจ้าพี่น้องจ้า อันนั้นแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน มาค่ะ นี่แล้วเนาะ อันข้าวเบอ ข้าวเบอแล้วก็ผักขี้เหล็กนั่นแหละ เสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวสิเอาน้ำยานางเสิร์ฟ มาค่ะ น้ำยานางค่ะ น้ำยานางกับปั่นเรียบร้อยแล้วจ้า ปึ๊บ ผู้บ่าวมาแล้ว ผู้บ่าวถามว่าเจ้าเฮ็ดกินหยัง <laughs> ข้อยแกงผักขี้เหล็กว่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง เปิดไฟก่อนจ้า เลข 7 เลยจ้า เอาแบบน้ำเยอะหลายสักหน่อย เพราะว่าอันสิได้ หมูสิได้ต้มใส่น้ำกันจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้ะ นั่นแล้ว เสียงอันดูดคนดังก่อนเนาะ และเดี๋ยวให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวเฮาจังเอาสิเอาให้เดือด เอ้า ฝาหม้อค่อยไป โอ้ อยู่นี่ ให้มันเดือดก่อน แล้วก็สิได้เอาหูหมูเสิร์ฟนี่ หูหมูบ่ได้ต้มดอก หูหมูหั่นแล้วจ้ะ แล้วก็สิมีอันเบอร์มะกรูด แล้วก็ทุบกระเทียมเสิร์ฟนำค่ะ เห็นสูตรอีแม่ แล้วก็หอมนำค่ะ ทุบหอมเสิร์ฟนำ แล้วก็สุดท้ายก็มีผักเน่า ผักเน่าที่ว่าสั่งกับน้องคนไทยนั่นแหละ ก็สิทุบผักเน่า สิเอาผักเน่าเสิร์ฟนำจ้ะ แต่ว่าอันนี้คือหม้อมันฮ้อนก่อน แล้วจังเอาอันหมูเสิร์ฟนะจ๊ะ แซ่บๆ จ้ะ แล้วก็สินึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวก็แช่ไว้แล้วล่ะ เพื่ออันแกงขี้เหล็กสุกก่อน นั่นแหละจ้ะ เครื่องปรุงก็ได้ อันนี้ล่ะ ก็สิทุบอันกระเทียมเสิร์ฟเนาะ ทุบแบบนี้แหละ ทุบแบบง่ายๆ นะ ทุบปุ๊บๆ นี่ล่ะ เลอะอีโหหนึ่งไปเลยแล้ว มาค่ะพี่น้อง ทุบแล้ว กะหอมนี่กะสิซอยเสิร์ฟ จื่อสูตรอีแม่ดอกนี้ แม่พาเฮ็ด อีแม่พาเฮ็ดตั้งแต่น้อย เฮาเก่งได้ เฮาเฮ็ดอาหารเก่งได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเก่งแต่แนวอื่นได้ บ่แม่นขยันแต่แนวอื่นได้ เฮ็ดเป็นหมดได้ เฮ็ดเป็นหมด แต่ว่าเสียอย่างเดียวเป็นคนขี้เจอน้อย มักคือคนย้องหั้นนะ <laughs> นิสัย <laughs> นั่นแหละ มักคือคนย้องเพิ่นหั้นนะ เพิ่นน่ะมักได้หน้าได้ คันย้องนี่ โอ้ย มีเฮาเว้า ไส้แล่นกุ้นๆ คันย้องหั้นนะ เพิ่นน่ะมักคนย้อง นี่หั่นแล้วพี่น้อง นะจ๊ะ นะจ๊ะ เบิ่งหันมาต้องมาเห็นเฮาก่อน เจอะมืดบ่ มืดบ่ บ่มืดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาเปิดไฟก่อนซะ เปิดไฟก่อน แจ้งแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ให้เดือดก่อนจ้ะ เบิ่งขล่นอีกก่อน โอ้ย หอมเบอร์ยานางพี่น้อง จวดๆ จ้ะ จวดๆ พดแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาสิเอาหมูเสิร์ฟบัดนี้พี่น้อง พดแล้วจ้า เอาหมูใส่ก่อนนะจ๊ะ หมูเสิร์ฟสุกแล้วจั่งปรุง เสิร์ฟปลาแดะปลาโด้งหั้นนะ ถ้าว่าเสิร์ฟปลาแดะ เสิร์ฟปลาแดะก่อนแล้ว เนื้อหมูมันสิบ่คือบ่สุกหั้นนะ มันสิบ่เปื่อย มันสิคือแข็งๆ แต่มันสุกอยู่ แต่ว่ามันจะคือแข็งหั้นนะพี่น้อง เฮาก็สิอ้อมไว้นี่ล่ะ ออกแล้วแบบนี้นะคะ เนาะพี่น้อง มาค่ะ มาชมสวนต่อเยอะโอดค่ะพี่น้อง ปลื้มปีติดีเจอ มื้อนี้ผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าวก็มาส่องมื้อแล้วตอนเช้า เพราะว่าเพิ่นซื้ออันเม็ดมะระมาเฮอเนาะ เม็ดมะระมาเฮอรอบแรกค่ะ เฮาก็ปุเสิร์ฟขี้ดินเก่า มันก็ขึ้นบัดนี้ เฮาก็เอามาแช่น้ำ มันก็ขึ้น บัดนี้เจ้าของไปเห็นมันอันฮ้อนๆ มื้ออันเดือนมีนานี่ล่ะ ก็เอาไปเสิร์ฟอันเลิกกระถางเยอะพู้น ตะกรีนเฮาส์เจ้าของพู้นล่ะ ตะโซนเจ้าของ มันก็ตายแล้ว มันหนาวบัดนี้ ย้ายเข้ามา มันก็ตายแล้ว ฮ้อนหนาว ฮ้อนหนาว วนอยู่คนมีเต็มบาทเนาะ บัดนี้ ผู้บ่าวก็เลยสั่งเฮออี 6 เม็ด ลาวก็ว่า 6 เม็ดนี้หมดร้านเขามีแค่นี้เด้อ เอา หมดก็หมด มาก็เจ้าของก็เอาไปแช่น้ำเนาะ แช่น้ำแล้วแทนที่สิเอาเสิร์ฟกระถางน้อยแบบนี้เดะนี่พี่น้อง อ้อแล้ว 3 เม็ด สิเสิร์ฟกระถางแบบนี้ เจ้าของโลภมากลาภหาย ไปเสิร์ฟกระถางเยอะๆ นะพี่น้อง แล้วมันก็มีขึ้นล่ะ อันดินก็เอาดินเม่อหั้นนะ บ่แม่นเอาดินเก่า บัดนี้ก็เอาอ้อคนมาหมด บัดนี้ 6 เม็ดอันนะ ก็เลยว่าเบิ่งสิลองเอาขี้ดินเก่าคือปุรอบนั้นดู ก็เลยเสพเข้าพี่น้อง อ้อแล้วสามหน่วย เห็นบ่ ดีเจอ ดีเจอ เบิ่งดูนี่ อันนี้ ตัวนี้ค่ะ อ้อมื้อวานนี้ ตัวนี้มื้อนี้ ตัวนี้มื้อนี้ ข้อยละออนซอนพี่น้อง เบิ่งดูนะ นี่เห็นบ่ขาวๆ นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกสามเม็ดแล้วพี่น้อง ข้อยเลยดีเจอ ผู้บ่าวอันตื่นเช้ามาเพิ่นกะมาส่องล่ะ ป้า เพิ่นว่าอันเม็ดมะระเจ้าหาแตกออกอีกละเด้อ เพิ่นว่า อุ๊ย เจ้าจะไปตองเด้อ ข้อยหวง ข้อยแพงกว่าเจ้าเด้ ผู้สาว อันนี้ก็มะเขือเคือ มะเขือเคือก็เม็ดหลายปีละ 3-4 ปีแล้ว ก็เลยเอามาเสิร์ฟ แล้วก็ตั้งเสิร์ฟในเทิงฮีทนี่แหละพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็ไอเบอร์กะเพราจ้า นะ มาเบิ่ง อันนี้ก็มะเขือจ้า เม็ดมะเขือกำลังอ้อจ้า นี่ก็ผักอีตู่จ้า ก็ชื่นชมนำหั่นละ กำลังแตะ โอ้ย เอามาแสะโขดไว้ อันนี้ก็มะโคยเซดคอย มะอึน้อยคอย คอยฮ้อง เดี๋ยวเดือนหน้าก็สิเอาออกไปปลูกใส่กระถางแล้วละ อันนี้ก็เซเลอรี่ เซเลอรี่เนาะ อันผักขึ้นฉ่ายบ้านเฮา ซื้ออันมาจากเส้นบีต้นมันนั่นแหละ แล้วก็ตัดเงามันมาแช่น้ำแล้วหามันอ้อพี่น้อง กินไปสามรอบแล้วได้นี่นะคะ ออนซอนเบิ่ง อากาศกะลมมื้อนี้ ตากผ้าซักผ้าเฮอเทวดา หดแล้วจ้ะพี่น้อง เฮออันฝนแห้งๆ ก่อน จั่งอัน เอาอันปลาแดะเสิร์ฟเนาะ เฮอหมูสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ มาค่ะ สิเอาเบอร์มะกรูดเสิร์ฟอันนี้ เบอร์มะกรูดเสิร์ฟ เบอร์มะกรูดก็เอามาแต่บ้านนั่นแหละ อัน เอาเฮอเนาะ เอามาเฮอ เอ้ยไพ่ เอ้ยไพ่ เอามาเฮอ นั่นแหละ ก็เลยอีถุงหนึ่งนั่นแหละ มาค่ะ ใส่ละ ใส่เบอร์มะกรูดแล้วให้มันหอม ผักอัน ดาเลไล อันผักอันขี้เหล็กฝรั่งก็เก็บเอาแล้วหลังเฮือนนี่แหละพี่น้อง มันขึ้นแล้วกระถางหั้นนะ กดแห้งแล้ว ผ่อนไฟก่อน น้ำน้อยบ่ เบิ่งเสิร์ฟน้ำอีกดูสักหน่อย น้ำบ่น้อยแต่ว่า อันนั้นแหละสิอ้อมไปนี่แหละพี่น้อง เพื่อหมูสุกเนาะ โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮง หมดแล้ว ปิดฝาหม้อก่อน เปิดอันเครื่องดูดฝุ่นเบอร์แฮงก่อนพี่น้อง เฮือนข่อยมันมีแล้วสักเถอะ มันก็เลยอันนี้เฮือนขี้ร้าย นั่นแหละ เปิดอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวจังมาเอาปลาแดกกับอัน เอาปลาแดกเนาะ ปลาแดกกับอันผงชูรสเสิร์ฟแล้วก็แปลว่า เสร็จจ้า มาค่ะ ข่อยก็เบิ่งข่าวอยู่พุ้นละพี่น้อง ข่าวข่อยก็เทใส่แล้ว น้ำตาลแป๊บนะคะ หมดแล้ว สวยงามอลังการ พามาเบิ่งทางนอกพี่น้อง หญ้าก็ตัดแล้วมื้อนี้ ตัดทางหน้าทางหลังเฮือนแล้ว นี่ละสิเอาอันมะอึน้อยมาปลูกหม่องนี้ เดี๋ยวพามาดูป่าสิ เบิ่งอันตู้บาร์บีคิวข่อยก็ยังไม่ได้ล้าง ว่าสิล้างอยู่ก็ได้ เป็นอันยุ่งยากนำอันยูทูบอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันมีปลาด้วยนะ ปลามีอยู่หกตัว ห้าหรือหกฮะ เออ ห้าโต โตเยอะๆ มาค่ะพี่น้อง สิปรุงละเด้อบัดนี้ บ่แม่นสิปรุงดอก ยังมีได้สุกคักดอก เอากระเทียมกับหอมเสิร์ฟจ้า กระเทียมกับหอมใส่นะจ๊ะ แล้วก็ผงโน่จ้ะ อ้าว <laughs> ข่อยเปิดผิดทาง ผงนัวจ้า ผงนัว เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย เสิร์ฟน้อยแซ่บน้อย ถ้ามักหลาย ใส่ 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 แล้วก็ใส่เกลืออีกหน่อยสักหน่อยพี่น้องเนาะ อันนี้เกลือนะจ๊ะ เกลือนะจ๊ะ บ่แม่นผงโน่เด้อจ๊ะ ใส่ปลาแดกจ้า ปลาแดกลูกสาวซื้อมาเฮอ ลาวว่ามันเยอะเค็ม เขาก็ใส่มาเสิร์ฟแกงจะดอกนะคะ จวดจวด จวดจวด ค่ะ มาจ้าพี่น้อง ขั้นตอนจะซิมแล้วนะ อุ้ย เป็นตาแซ่บเลย ผักเน่า ผักเน่าภาษาอันบ้านเฮาฮ้องเนาะ แต่ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าชะอม อีอันหนึ่งภาษาญ้อเขาก็เรียกว่าผักค้าเนาะ บางพื้นที่ก็เรียกว่าผักค้า แต่บ้านเฮาค่ะ เรียกว่าผักเน่า เน่ามันเหม็นหั้นนะ ผักเน่า กับปู่ย่า สังกะสาย่า สังกะสีพาฮ้องในนี้ นี่แหละ เสิร์ฟช่องแข็งไว้พี่น้อง พอเอาได้กลิ่นมันหั้นนะ นั่นแหละ พอเอาได้กลิ่นก็เป็นผักเน่านะคะ ผักเน่าจ้ะ ผักเน่า มาจ้ะ พะลนจ้า เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวซิมซิ เป็นยังไงมั่ง รสชาติ พี่น้อง สุดยอด สุดยอด ออนซอนเจ้าของ ปรุงเทื่อเดียวแซ่บเลยพี่น้อง บ่ต้องมันอีก เบิ่งเชิญมาเบิ่งโสมหน้าพี่น้องนะคะ ดูโสมหน้าค่ะ ดูโสมหน้าค่ะ เบิ่งดู เรียบร้อยแล้วจ้า อ่อมผักขี้เหล็กฝรั่งค่ะ เสิร์ฟหูหมูเจ้าค่ะ เนาะพี่น้อง เบิ่งสิปิดคลิปได้บัดนี้ อู้ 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 นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สิอวยพรให้พี่น้องเด้อบัดนี้ ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง ไปเลย ก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ เดี๋ยวพี่เดียวเรียกกันเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตาม สาวสกลคนขยันเด้อค่ะเด้อ เสื้อสีดำเด้อ เสื้อสีแดงใช้ไม่ได้แล้วเด้อค่ะ นะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบพระทัยเพคะ สวัสดีค่ะ บาย จวดจวดจวด เบิ่งพี่น้อง ออนซอน ออนซอน